แคคเกอร์ทำไมวันนี้ตลาดมันเงียบจัง เอ้ยเงียบที่ไหนอาชินั่นไง แล้วก็นั่นไง แล้วก็ร้านลุงนั่นไงเกอร์ฉันหมายถึงร้านของเรา
แค
เอออาชินั่นไงลูกค้าเรามาแล้ว
โอ้ย อาชิจะเห็นฉันไหมเนี่ย เอ้ยดูไอ้เปียกมันทำ ทนไม่ไหวแล้ว
ไงแม่ให้มาซื้อของหรือไงใช่ครับแม่ให้มาซื้อของร้านลุงโทนี่นายรู้จักคำว่ากระจายรายได้ไหมวะ
ไอ้ตัวเล็ก
ฉันจะบอกอะไรให้นะนายต้องเริ่มจากการไปซื้อร้านของฉันก่อน
แคคเกอร์อาชิ อยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่นี่เองเดินหาตั้งนาน
ฮะ แคคเกอร์อะไรแวบๆวะ
แคคเกอร์อาชิฉันเอาน้ำผึ้งมาฝากนาย2ตัว
เฮ้ยไอ้เฉาก๊วย
My God.
แคคเกอร์ฉันไม่เคยรู้สึกแก้มป่องขนาดนี้เลย เฉาก๊วย นายช่างเป็นเพื่อนที่สร้างภัยพิบัติกับฉันจริงๆแคคเกอร์ ฉันว่าฉันเห็นอะไรบางอย่างในบ้านเรา
โอ้ตายแล้วที่รักหน้าตาชีแคคเกอร์น่ากลัวมากเรากลับไทยว่าเถอะ
ทุกความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีซ่อนอยู่เสมอนะ